ดูมวยสดบัวขาวนายาเนสไอมานวันนี้ถ่ายทอดสดมวยราชดำเนินดูมวยบัวขาววันนี้ ดูมวยสดบัวขาวบัญชาเมฆ vs นายาเนสไอมานวันนี้วันที่ 2 ธันวาคม 2566 ศึก RWS Legend of ราชดำเนินดูมวยบัวขาววันนี้จากเวทีมวยราชดำเนิน โดยบัวขาวจะต้องมาเจอกับราชสีห์ทมิฬจากสเปนนายาเนสไอมานอดีตคู่ปรับเก่าที่รอแก้แค้นมา 5 ปี ไฟนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่บัวขาวบัญชาเมฆได้ขึ้นชกกติกาคิกบ็อกซิ่งบนแผ่นดินไทย เช็ค ช่องถ่ายทอดสดมวยบัวขาวนายาเนสแฟนมวยสามารถติดตามชมดูมวยสดวันนี้ได้ทางช่อง Workpoint หมายเลข 23 ตั้งแต่เวลา 20:05 น.เป็นต้นไป บัวขาวนายาเนสพิกัดน้ำหนักการชกไฟนี้บัวขาวนายาเนสกำหนดพิกัดไว้ที่ 154 ปอนด์ 69.5 กิโลกรัม ปรากฏว่าทั้งสองคนชั่งได้ 152 ปอนด์ 9 เพนนีผ่านพิกัดทั้งคู่ กติกาการชก กติกาแคทคิกบ็อกซิ่งพิกัด 69.5 กิโลกรัมชกกัน 3 ยก บัวขาวยันไม่ประมาทนายาเนสอดีตคู่ปรับเก่า บัวขาวเปิดใจว่าการชกครั้งนี้มีความตั้งใจมากไม่ประมาทคู่ชกแน่นอนเนื่องจากนายาเนไซมาน ต้องการมาล้างตาหลังจากที่เคยแพ้มาแล้ว เห็นรูปร่างแล้วรู้สึกหนักใจเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม ตนจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพราะการชกครั้งนี้ อาจเป็นการชกคิกบ็อกซิ่งครั้งสุดท้ายในประเทศไทย สัญญาจะทำให้แฟนมวยประทับใจแน่นอน อาจเป็นการชกคิกบ็อกซิ่งไฟสุดท้ายในไทย นอกจากนี้บัวขาวยอมรับว่าไฟ RWS พบนายาเนสไอมานในวันที่ 2 ธันวาคม 66 นี้ อาจจะเป็นการชกคิกบ็อกซิ่งที่ไทยเป็นครั้งสุดท้าย เพราะตัวเองต้องการที่จะเบนเข็มไปแสวงหาความท้าทายใหม่ๆจากการต่อสู้ประเภทอื่น ขอทุ่มเทให้ไฟนี้อย่างเต็มที่ จะไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังอย่างแน่นอน โปรแกรมมวย RWS Legend of ราชดำเนินจะมีการชกทั้งหมด 8 คู่ ประกอบด้วย มวยไทย 7 คู่ไฮไลท์สำคัญคือการชกป้องกันตำแหน่งแชมป์เวทีมวยราชดำเนิน รุ่นเวลเตอร์เวทระหว่าง เฮอร์ดรัม WMC ละไมมวยไทยกับเฮอร์คิวลิสวอร์จักรวุฒิ สำหรับบัวขาวไอมานคู่เอกศึกมวย RWS ชกกันในรูปแบบกติกาคิกบ็อกซิ่งแบบมีผลแพ้ชนะ ทำการชกเป็นคู่ที่ 8 คู่สุดท้ายของรายการ โปรแกรมถ่ายทอดสดมวยบัวขาวไอมาน อาว Legend of ราชดำเนิน วันเสาร์ที่วันที่ 2 ธันวาคม 2566 ชกกันในกติกคิกบ็อกซิ่ง 3 ยกมีผลแพ้ชนะ ถ่ายทอดสดจากเวมีมวยราชดำเนินกทม.ดูมวยสดทางช่อง Workpoint 23 เริ่มตั้งแต่เวลา 20:05 น.เป็นต้นไป ช่องทางรับชมถ่ายทอดสดบัวขาวนายากเนสไอมานวันนี้ ดูมวยสดบัวขาวนายเนสไอมาน คลิกที่นี่ Workpoint ช่อง 23 ถ่ายทอดสดมวยบัวขาวไอมานวันนี้ คลิกที่นี่ อีกช่องทางแฟนมวยชมกันสดๆ ดูมวยบัวขาววันนี้ได้ทาง Facebook Workpoint Entertainment และ RWS ราชดำเนิน World Series